สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเก่งก่อนเกมนะครับ วันนี้ก็เป็นคิวของทีมชาติไทยนะครับ ที่อาจจะต้องใส่เสื้อลิเวอร์พูลต้องกราบขอโทษด้วย เพราะว่าไป ไปอัดรายการที่ Workpoint มานะครับ แล้วก็ ตั้งแต่เช้านะครับเพิ่งเลิกนี่แหละนะฮะมาตอนนี้ไม่รู้ว่าคลิปมันอาจจะ บอลอาจจะใกล้มาแล้วนะครับ แต่ก็จะมาพูดถึงสักนิดนึงนะฮะไม่พูดไม่ได้ ไม่แน่นะครับ เดี๋ยวเราจะ ตั๋วที่สนามเนี่ยน่าจะเต็มนะครับ เราอาจจะต้องเอ่อ ดูฟุตบอลไทยอยู่ที่อยู่ที่สวนนะครับ ก็อาจจะจะมีไลฟ์สดนะฮะมาดูบอลไทยไปด้วยกัน นะก่อนอื่นนะฮะต้องต้องกราบขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ผ่านเข้ามานะฮะเยี่ยมชมช่องแล้วก็กด subscribe นะครับ ใครยังไม่ได้กด subscribe ก็กด subscribe ให้หนูหน่อยนะครับ support กันกดไลค์ก็ได้นะครับนะฮะ จะไม่อยากแชร์ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่า อยากจะบอกว่า วันนี้นะฮะ หนูว่าด้วยด้วย passion ในการไปเชียร์หรือว่าด้วยสถานการณ์ที่มัน ค่อนข้างที่จะเข้าทางทีมชาติไทย นะครับ อ่า อยากจะบอกว่า นะฮะ รอบ ที่เราจะต้องผ่านเข้ารอบนี้ไปเนี่ยไม่รู้ว่ากี่ทีม นะฮะสิบแปดนะหรือแปดหรืออะไรนี่แหละแปดแปดเนี่ยลงท้ายด้วยแปดเนี่ย หนูว่าเราน่าจะผ่านเข้ารอบได้นะครับก็คือดูสถานการณ์ของของทีมชาติไทยแล้วนะฮะ ขออนุญาตนะครับก็คือ เอ่อ เราอยู่ในกลุ่มเดียวกับเอ่อเกาหลีใต้นะครับ เกาหลีใต้ สิงคโปร์แล้วก็จีน นะครับ ตอนนี้นะครับ เรามีสี่แต้มเท่ากับทางจีนนะครับแต่ประตูได้บวกหนึ่ง นะครับ เกาหลีนะฮะเกาหลีใต้แน่นอนนะฮะมีเจ็ดแต้มประตูบวกแปดนะครับ อ่าสิงคโปร์ลบเจ็ด นะครับก็อยากจะบอกว่าวันนี้ หลายคนนะฮะอาจจะมองถึงถึงขั้นว่าเฮ้ยเราจะชนะเกาหลี เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราไปเล่นที่โซลบ้านเขาเนี่ยเราไปเสมอมาหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เขาเรียกอะไรเสมอหนึ่งหนึ่งได้หนึ่งแต้มมาโอ้โหเป็นหนึ่งแต้มล้ำค่าสำคัญมันก็ทำให้กระแส ฟุตบอลนะครับ ฟุตบอลไทยนะครับกลับมา fever อีกครั้งหนึ่งบัตรนะฮะตอนนี้หมดเกลี้ยงตั้งแต่จริงๆแล้วมันหมดตั้งแต่ยังไม่ชนะไอ้ยังไม่ได้เสนอเสมอเกาหลีด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าด้วยสถานการณ์แล้วเนี่ย บอกตรงๆว่าคนก็อยากจะไปดูซอนนะฮะซอนฮึงมิน ลีคังอินใช่ไหมมาจากปารีสแซงต์แชร์แมงอ่ะ แล้วก็อู โท อ่าอะไรอ่ะ คือทั้ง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 ทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นซูเปอร์สตาร์นะฮะทางฝั่งเกาหลีใต้เพราะว่าเขาก็ไปโลดแล่นนะฮะไปค้าแข้งอยู่ในลีกยุโรปนะครับอ่า หลายๆประเทศก็ก็ นั่นแหละอันดับแรกคือบัตรมันหมดด้วยเพราะว่าคนนะครับอยากไปดูซูเปอร์สตาร์นะครับแต่ณตอนนี้บัตรมันยิ่งดีดขึ้นไปเป็นสองเท่าตัวสามเท่าตัวเพราะว่า ผลของการที่เราไปเสมอเกาหลีนะฮะมาหนึ่งหนึ่ง แล้วมันทำให้รู้สึกว่าเออเฮ้ย บอลมันน่าเชียร์โดยเฉพาะการคุมทีม การเล่นนะฮะการทุ่มเททุกๆอย่างกับนักเตะ รวมถึงสตาฟโค้ชนะฮะอิชิอิคือพอพอเรามาดูอิชิอิคุมพอดูนักเตะชุดนี้เล่นแล้วเนี่ยเออครั้งที่แล้วเนี่ยหลังจากที่เราตีเสมอเกาหลีใต้นะเขาก็บุกเรายับเหมือนกันนะ กดแบบแทบจะหัวงูผมไม่ขึ้นอ่ะหายใจหายคอไม่ค่อยดีอ่ะหายใจไม่โล่งท้องไม่สะดวก อึดอัดนะฮะแต่สุดท้ายแล้ว น้องๆทุกคนก็ร่วมแรงร่วมใจกันช่วยกันเล่นช่วยกันวิ่งช่วยกันไล่จนได้ผลการแข่งขันนะฮะหนึ่งแต้มที่ล้ำค่านะครับ พอได้หนึ่งแต้มมาเนี่ยแน่นอนพอมาเจอในในประเทศไทยนะครับในบ้านเรา คือตอนนี้ก็ก่อนอื่นขอขอ ไม่สนับสนุนสำหรับคนที่ขายตั๋วผีนะครับแล้วก็คนที่ไปซื้อตั๋วผีไม่เป็นไร หนูว่ามันเป็นการเอาเปรียบนะฮะผู้บริโภค คือมันเป็นธุรกิจนั่นแหละหนูเข้าใจนะมันเป็นธุรกิจที่แบบว่าบางทีบางครั้งมันมันก็แพงไปมันก็เยอะไปคนที่อยากดูจริงๆก็อยากดูก็ยอมทุ่มยอมเทแบบยอมซื้อบัตรแพงเงี้ยหนูว่ามันก็อย่าไปสนับสนุนคนแบบนี้ นะครับแล้วก็หนูขอต่อต้านกับกับกับคนที่กำลังจะแบบเหมือนเกณฑ์อ่าซื้อตั๋วผีวะซื้อตั๋วไว้แล้วก็มาขายแบบหน้าสนามอะไรเงี้ยขายเป็นสองเท่าสามเท่าอ่ะก็ไม่อยากให้ ถ้าเราไม่สนับสนุนเขานะฮะหนูเชื่อว่าเขาก็ ทำตรงนี้ไม่ได้หรอกนะครับ ก็ถ้าบัตรมันเต็มนะครับ บัตรมันมันแน่นบัตรมันดีดราคาขึ้นไปสองสามเท่าก็ไม่เป็นไรดูอยู่บ้านแต่หนูเชื่อเหลือเกินว่าถ้าเราทำแบบเนี้ย เกมเตะไปสักครึ่งหนึ่งอ่ะ ถ้าคือคนที่มันมีอยู่ในมือเข้าใจไหมแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้อยากดูบอลไทยจริงๆอ่ะมันมันมีเพราะว่าอยากเก็งกำไรนะฮะอยาก หาธุรกิจ หาเงินเสริมจากตรงนี้อะไรเงี้ยหนูว่ามันก็ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันก็ คือถ้าเราไม่สนับสนุนอ่ะเชื่อเถอะยังไงมันก็เจ๊ง <laughs> นะฮะอ่ะ มาพูดถึงฟอร์มการเล่นนะครับต้องบอกก่อนว่าเมื่อครั้งที่แล้วนะครับที่เราไปเนี่ย สารภาพตามตรงก่อนว่าพอหลังจากโดนหนึ่งศูนย์เนี่ยหนูก็คิดว่าอืม ขอว่าอย่าแพ้เยอะไว้วันนี้นะอย่าแพ้เยอะเลย ขอร้องอะไรเงี้ยแต่ไม่คิดว่าเฮ้ย ทีมชาติไทยทุกคนจะช่วยกันวิ่งช่วยกันเล่นช่วยกันไล่แล้วก็ตีเสมอ นะครับ หลังจากนั้นเกาหลีก็ หาประตูเพิ่มไม่ได้เพราะฉะนั้น หนูอยากจะให้ทุกคนอันดับแรกก็ทำใจก่อนนะ อันดับแรกหนูอยากให้ทุกคนทำใจก่อนว่าการเตะกับเกาหลีใต้วันนี้นะครับ หนูไม่ใช่ดูถูกนักเตะทีมชาติไทยนะต้องบอกก่อนแต่ด้วยศักยภาพด้วยประวัติศาสตร์หรือด้วยด้วยชื่อชั้นณปัจจุบันเนี่ย เขาต้องยอมรับตามตรงว่าเขาเหนือกว่าเรานะครับแต่เพียงแต่ว่า แค่ ไม่อยากให้ไปแบบเฮ้ยกูชนะมึงแน่คราวที่แล้วกูไปเสมอมึงในบ้านอย่าเพิ่งไปไปเหิมเกริมอย่าเพิ่งไปชะล่าใจหรือประมาท ความประมาทเป็นหนทางสู่ความตายจำหนูไว้นะครับ <laughs> หนูก็อยากจะให้ทุกคนนะรวมถึงกองเชียร์นะฮะทำใจไว้ก่อนว่ามันอาจจะไม่ได้ผลการแข่งขันที่เราต้องการนะเพราะหนูว่าไฟเนี้ยเกาหลีเขามาเขาจัดเต็มแน่ เขาเอาจริงเอาจังแล้วเขาเขาเอาแน่เข้าใจไหม หนึ่งนะครับความได้เปรียบของเราเนี่ย หนูมองแล้วมีอยู่สองอย่างนะครับ หนึ่งคือสถานสถานที่นะครับเตะที่ประเทศไทย สภาพอากาศหนูว่าพวกเราคุ้นชินถึงแม้ว่าเขาจะบินตัวบินมาเก็บตัวนานแล้วนะฮะทีมชาติเกาหลี แต่หนูเชื่อว่าความร้อนบ้านเราตอนนี้มันร้อนอ้าวจริงถึงแม้จะเตะทุ่มหนึ่งอาจจะมีผลหนูว่าอาจจะไม่มากก็น้อย นะฮะสองกองเชียร์ นะครับ หนูอยากให้กองเชียร์เนี่ย ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด นะครับหนูถึงเป็นกองเชียร์ที่ไม่ได้เป็นเชียร์ในสนามแต่หนูก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเช่นกัน นะครับ แล้วก็ กองเชียร์ที่ดีหนูว่าเราต้อง support ทีมนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเรา มี สายเลือดที่เป็นคนชาติไทยเหมือนกันเนี่ยไม่ว่าจะแพ้เราต้องแพ้ไปด้วยกันนะฮะชนะเราก็ชนะไปด้วยกัน ดีใจผิดหวังร้องไห้ไม่ว่าอารมณ์ไหนเราว่าหนูว่าเราควรจะ อยู่ไปด้วยกันนะครับในความคิดของหนูนะ รูปเกมหนูว่าเกาหลีใต้น่าจะมาน่าจะมา มาบุกแน่นอนนะฮะแต่ก็คือเขาก็อาจจะ ไม่ไม่ได้แบบ แต่คือบุกมากกว่าเดิมอ่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่านัดที่แล้วเขาเสียหน้าเล็กๆนะฮะที่เสมอในบ้าน นะครับแต่วันนี้หนูว่าเขาจัดจัดหนักจัดเต็มแน่นอน นะครับหนูว่าถ้านักเตะไทย นะครับเล่นกันด้วยความระเบียบวินัยนะครับและใจอ่ะ หนูว่าใจนะ ทีมชาติไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกเหมือนกัน นะครับ สมัยก่อนนะฮะตอนเราดูบอลเด็กๆเนี่ยถ้าทีมชาติไทยโดนนำเราก็จะท้อแล้วว่าอืมมันจะได้ประตูคืนยากกว่ามันจะโดนอีกป่าวะนู่นนี่นั่น แต่ณปัจจุบันหนูบอกเลยว่า เอ่อนักเตะชุดนี้นะฮะยอมรับกราบหัวใจน้องๆทุกคน นะครับขอบคุณจริงๆที่มอบความสุขนะครับให้กับ แฟนฟุตบอลชาวไทย นะครับ ก็ หนูไม่ฟันธงแล้วกันนะหนูไม่อยากฟันธงไม่อยากไปเจอไม่อยากไปพูดแต่ว่าอยากให้ทุกคน ตั้งหน้าตั้งตาเล่นนะฮะเต็มที่ทำหน้าที่ของตัวเองที่ดีที่สุดไม่ว่าจะอยู่แผนกไหนไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายไหน นักเตะ ลงสนามไปมุ่งมั่น ทุ่มเทอย่าประมาท แฟนบอลเข้าไปในสนามตรงเสียงเชียร์ ปลุกเร้า support ทีมไม่ว่าจะเป็น จะขึ้นนำจะโดนนำจะอะไรยังไงหนูอยากให้ทุกคน support ทีม นะครับสุดท้ายเราคือคนไทยเหมือนกันไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ เรา ค่าชนะ แล้วคนไทยชนะ ฮะถ้าแพ้คนไทยก็แพ้เหมือนกันเพราะฉะนั้น หนูอยากให้ คือไม่อยากให้ประมาทเอาจริงๆไม่อยากให้ประมาทหนูเชื่อว่าแฟนบอล คนไทยบางส่วนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ย ทำไมเราจะเสมอ หนูไม่ได้อยากย้ำอีกครั้งว่าหนูไม่ได้ดูถูกทีมชาติไทย หนูไม่ได้ดูถูกทีมชาติของตัวเองแต่ว่าเราต้องรู้ตัวเองเราประมาณตัวเองนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่ง หนูว่าความสำเร็จของเราเนี่ย มันเสร็จตั้งแต่แมตช์แรกแล้วในความคิดหนูนะ เป้าหมายของเราในการเจอกับเกาหลีใต้หนูเชื่อว่าแค่มีแต้มกับเกาหลีใต้ถือว่าเราประสบความสำเร็จ นะครับทีนี้เราก็จะไปดูว่าเออ อ่า แมตช์ที่เราจะไปเยือนจีน เราจะทำได้ไหมแมตช์เนี้ยสำคัญถ้าถามหนูนะแมตช์เยือนจีนเนี่ยสำคัญเพราะมันจะตัดแต้มโดยตรงกันเลย นะฮะ วันนี้ก็ภาวนาให้สิงคโปร์เสมอกับจีนอีก นะไม่รู้เตะวันไหนจำไม่ได้น่าจะวันเดียวกันนี่แหละ นะถ้าเขาเสมอสมมติเขาเสมอนะฮะมันจีนก็ยังไม่ทิ้งหรือถ้าไปไม่ได้ให้สิงคโปร์ชนะเลย <laughs> ก็ก็หนูคิดว่ามันน่าจะยังไม่หนีหนีไกลนะฮะ สำหรับวันนี้สำหรับหนูนะหนูทำใจเผื่อนะหนูมองว่า เราอาจจะไม่ได้ผลการแข่งขันที่ที่ที่ดีสักเท่าไหร่เพราะครั้งที่แล้วเนี่ยต้องยอมรับผู้รักษาประตูเราเหนียวแล้วทุกคนวิ่งเล่นวิ่งไล่กันหมดบี้กันแบบก็ขอให้ทำได้แบบเดิมแหละนะฮะไม่ว่าผลจะเป็นยังไงนะฮะ กองเชียร์คนหนึ่งนะฮะทีมชาติไทยที่ชื่อ aramboy จะคอย support ทีมชาติไทยอยู่ตรงนี้ นะครับก็ก็ อยากให้ผลการแข่งขันที่ดีนะครับหนูเชื่อว่าอย่างที่หนูบอกแหละ ความสำเร็จของทีมชาติไทยที่ปะทะกับเกาหลีเนี่ยมันเสร็จตั้งแต่แมตช์แรกแล้ว เราได้หนึ่งแต้มล้ำค่ามากๆโดยเฉพาะในบ้านเขา นะครับเพราะฉะนั้นเหลืออีกสองแมตช์ของเราที่เราจะต้องโฟกัส ไปเยือนนะฮะจีน ต้องชนะ ถ้าคุณอยากผ่านเข้ารอบต่อไปต้องชนะ และนัดสุดท้ายเจอในในสิงคโปร์ในบ้านต้องชนะ อย่าประมาทสองสองหนูเชื่อว่าต่อให้วันนี้ผลจะออกมายังไงมันจะอาจจะยังไม่ได้ไม่ตัดสินได้เต็มที่ ผลมันจะไปตัดสินระหว่างที่เราเจอจีนกับเจอสิงคโปร์นะและหนูยังเชื่อว่าทีมชาติไทยถ้ามาถึงจุดนี้นะถ้าเล่นได้แบบนี้นะมีแรงเชียร์แรงใจมี แรงสนับสนุนจากแฟนบอลเล่นได้แบบนี้หนูเชื่อว่ายังไงรอบนี้เราผ่านเข้ารอบ ผ่านเข้ารอบนี้แน่นอนน่าจะนะไม่ยากไม่ยากสำหรับหนูนะในความคิดส่วนตัวนะ อ่ะก็ก็วันนี้อาจจะไม่ได้ไปดูที่สนามนะครับต้องต้องกราบขอโทษด้วยนะครับก็ เนี่ยแหละวอน วอนทุกๆคนนะฮะขอให้ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุด โค้ชมีหน้าที่วางแผนนะครับนักเตะมีหน้าที่วิ่งเล่นไล่ ทำตามหน้าที่ตัวเองที่โค้ชได้มอบหมายมาแล้วก็อย่าประมาทอย่างเดียวอย่าประมาทหนูเชื่อว่าไม่ว่าจะแพ้ เสมอหรือชนะ คนไทยทุกคนยังอยู่ข้างหลังพวกคุณ ยังอยู่ยังยืนอยู่ข้างหลังพวกคุณแล้วก็พร้อมที่จะ เชียร์พร้อมที่จะให้แรง สนับสนุนนะนะฮะ ขอให้ทุกคนทำให้เต็มที่แล้วก็ขอบคุณจริงๆไม่ว่าผลจะเกิดขึ้นอะไรยังไงหนูรับได้นะต้องถามหนูนะหนูรับได้ เดี๋ยวเจอกันสดๆเย็นนี้นะฮะอาจจะไลฟ์สดไปด้วยเพราะ <laughs> แต่มันจะมีอารมณ์ร่วมมากหน่อยนะ เอ่อนะฮะอ่ะขอบคุณทุกคนนะฮะขอบคุณทุกคนจริงๆที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องนะฮะกด subscribe นะฮะกด support ให้ขอบคุณจริงๆวันนี้ก็พูดขออนุญาตพูด ถึงเกี่ยวกับเรื่องบอลไทยย้ำอีกครั้งไม่ว่าผลวันนี้จะเป็นยังไงนะฮะเสมอ แพ้หรือชนะเราจะยืนเคียงข้างกับนักเตะแล้วก็โค้ช ไปด้วยกัน นะครับคืออยากให้ทุกคนนั่นแหละอย่าประมาทขออย่างเดียวว่าอย่าประมาทอย่าไปแบบ เหลิงว่าเฮ้ย กูไปตบในบ้านมึงมาหนึ่งหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวมาบ้านกูมึงโดนกูแน่อะไรเงี้ย ใจเย็นๆค่อยๆเล่นนะฮะค่อยๆเริ่มเกมหนูเชื่อว่า เกาหลีก็อาจจะไม่ได้แบบมามาบึ้ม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 เพราะด้วยอากาศ เขาวิ่งเยอะเขาก็หมดแรงเขาก็ คืออากาศบ้านเขากับบ้านเราหนูว่ามีมีผลไม่มากก็น้อยนะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆอย่าประมาทและหนูหวังว่าคนไทยทุกคนจะได้รับผลการแข่งขันที่ดีนะครับ แบบที่เราต้องการ ไม่แน่นะครับ วันนี้ทีมชาติไทย อาจจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการฟุตบอลไทยก็เป็นได้จากนักเตะน้องๆชุดนี้นะครับแล้วก็โค้ชที่ชื่อว่าอิชิอิ นะครับขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆนะเดี๋ยวเจอกัน ค่ำนี้นะฮะ Thailand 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 ปุนปุนไทยแลนด์ ก็มาดีวะ